อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานการชะลอความเร็วของเจ้า Adaptive Cruise Control กันนะครับ ว่ามันชะลอได้จริงไหม น่ากลัวไหมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่ๆดู เราอยู่กับเจ้า Raptor สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวนี้ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกด Subscribe ช่องให้ People ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ลูกค้าที่ใช้รถ Ford ทุกทุกท่านนะครับผม เห็นพี่ๆหลายท่านนะครับ สงสัยว่าระบบ Adaptive Cruise Control นะครับมันทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้ People จะพาพี่ๆนะครับไปสาธิตระบบของเจ้าตัว Adaptive Cruise Control นะครับในรุ่น Raptor นะครับไปกันเลย วันนี้เราใช้รถ test drive ของทางบริษัทนะครับ เราขึ้นทางรถนะครับ เราอยู่กับเจ้า Raptor สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยววันนี้ People จะพาพี่ๆไปสาธิตวิธีการทำงานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ว่ามันทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ คาด belt เรียบร้อย โอ้ถนนโล่งพอดี ระบบเดิมโคตรต่างอะ <laughs> ต้องปรับโหมดแต่โคตรแรง โอเค อ่าเดี๋ยวเรามา เริ่มจาก ตัวปุ่มนะครับ อันนี้คือ ปุ่มเปิดระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็คือกดไป อ่ามันจะเซต ความเร็วที่เราขับอยู่นะครับ วิธีเพิ่มความเร็วก็คือให้ผลักตัวนี้ขึ้นนะครับ ผลักขึ้นไปเลย ตอนนี้ ปีโป้เอาเท้าออกจากเบรกจากคันเร่งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วไปเนาะ แล้วก็เราสามารถกำหนดระยะห่างจาก รถคันหน้าได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มนี้ มันจะมีทิ้งระยะให้ทั้งหมดสี่ช่วงนะครับ เราสามารถลดระดับของระยะห่างได้ ตอนนี้มันวิ่งอยู่ความเร็วที่เจ็ดสิบนะครับ แต่ปีโป้จะนั่งสักประมาณเก้าสิบ โอเค ลองดูด้านหน้าฮะ อันนี้คือปีโป้ไม่ได้ขับ ไม่ได้ขับเองนะครับพี่ๆ เป็นการรักษาระยะห่างจากระบบของตัวรถนะครับ อ่ะปีโป้ตั้งความเร็วไว้ที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ด้านหน้าวิ่งอยู่ที่หกสิบ แล้วก็เมื่อกี้รถทำการเบรกชะลอความเร็วให้อัตโนมัตินะครับ ในระบบนี้ แล้วก็ ตัวฟังก์ชันของ Lane Keeping นะครับ มันทำงานร่วมกับระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ เวลาเราออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว รถมันจะดึงตัวเองกลับมาอยู่กลางเลนตลอดเวลาฮะ อ่า เห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆ รถจะทำการชะลอความเร็ว เนี่ย รถทำการเบรกให้ ต้องบอกว่าเซ็นเซอร์มันทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ เราไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัย เวลาเราเปิดระบบนี้คือเราสามารถ ชมนกชมไม้ได้เลย เราไม่ต้องโฟกัสถนนมาก ช่วยเขาเรียกว่าช่วยผ่อนแรงในการเดินทางครับสำหรับระยะใกล้ระยะไกลสามารถเปิดระบบนี้ใช้งานได้หมดเลย อย่างวิ่งงานวิ่งใช้งานในเมืองแบบนี้ครับ เราก็สามารถใช้ระบบนี้ได้ กันรถติด อ่ะการรถแบบเบรกเบรกหยุดหยุดเราสามารถ ไม่ต้องโฟกัสถนนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับอันนี้ แล้วก็ปล่อยไปเลยไหล เวลารถมันด้านหน้าชะลอเราก็ชะลอตาม เฮ้ยเราลืมเลี้ยวไปทางโน้น <laughs> ดังนั้นจะให้ให้ดูระบบที่มันหยุดสามารถหยุดได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรารอดูไปก่อน น่าจะต้องมีการกลับรถตรง หยุดแยกโน้นเลยไกลหน่อย อ่าแล้วก็ลองเดี๋ยวดูดูทางด้านหน้านิดหนึ่งฮะ อ่าเดี๋ยวพอเวลาเราเปลี่ยนเลนนะฮะ ออกไปจาก พ้นระยะคันหน้านะรถจะทำการเร่งเอง อ่าเนี่ยเร่งความเร็วขึ้นเองนะฮะ มันก็จะไปจับกับตัวด้านหน้า อ่าพอถึงระยะด้านหน้าเสร็จปุ๊บรถมันก็จะชะลอความเร็วตามเอ้ยชะลอชะลอความเร็วเองนะครับ แล้วเราก็ตามจากคันหน้าอยู่ พี่โป้จะลองลดระดับลงไปอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ทำการเร่งตาม ส่วนของคันหน้าอยู่ ถ้าเรารู้สึกว่ามันใกล้เกินไปหรือว่ารถมันเร็วเกินไปไม่สัมพันธ์กับระยะห่างเราสามารถเพิ่มระยะห่างจากตัวตัวรถด้านหน้าได้นะครับด้วยการ กดปุ่มเพิ่มเข้าไปมันก็จะกลับมาเว้นระยะห่างอยู่ที่สี่ช่องนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเรา ทำการยูเทิร์น มีรถด้านหน้าเบรกนะฮะ อ่าอันนี้ข้างหน้าจะทำการชะลอความเร็วนะ นะฮะรถสามารถชะลอได้จนแบบเกือบจอดเลยนะ อันนี้เราทำการยูเทิร์นนะยกเลิกระบบก่อนนะครับนี่ การยกเลิกระบบก็แค่แตะ เบรกครับแตะแป้นเบรกนิดเดียวเลยระบบระบบจะทำการยกเลิกไอ้ระบบ Adaptive Cruise Control ออกนะครับก็คือเรามา control คันเร่งเองแล้วก็เบรกเองนะครับ เวลาเราจะให้กลับมาทำงานก็แค่ผลักตัวนี้ขึ้นนะ ผลักตัวนี้ขึ้นปุ้ม กลับมาทำงานแล้วแล้วเราก็มาเพิ่มความเร็วออกตรงนี้ เห็นหน้าจออยู่ไหม อ่ะเรามาเพิ่มความเร็วออก เพิ่มไปสักแปดสิบแล้วกันประมาณนี้ อันนี้เราก็ไม่ต้องไป กังวลเรื่องเบรกกับคันเร่งเลย ต้องบอกว่าเวลาเราเดินทางไกลนะครับมีประโยชน์มากๆครับในฟังก์ชันนี้ผ่อนแรงเราไปได้เยอะเลยเราแค่ คุมพวงมาลัยแบบนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะว่าจริงๆรถมันทำการคุมพวงมาลัยให้เราด้วยนะครับเวลาเราออกนอกเลนหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร อ่ารถมันออกนอกเลนโดยโดยที่แบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะรถมันก็จะดึงตัวเอง กลับมาอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว จ้ารู้แล้วจ้า <laughs> บีบแตรใส่ นะฮะรถมันคุมพวงมาลัยให้เองเลย เดี๋ยวเราเมื่อเมื่อกี้มีทางโค้งอยู่เดี๋ยวปีโป้จะปล่อยพวงมาลัยให้ดูนะ เราลงอุโมงค์อะลงอุโมงค์ต้องชิดชิดขวาเนาะ ชิดขวา ปึ้ง ด้านหน้าชะลอความเร็วนะรถเราก็ชะลอตามอันนี้ สำหรับถนนที่ไม่มีเส้นนะฮะตัว lane keeping มันจะยกเลิกการทำงานนะฮะเราก็ต้องมาคุมพวงมาลัยด้วยตัวเองนะฮะ เดี๋ยวพอมันจับเส้นได้ปุ๊บมันก็จะกลับมา control เลนให้เราอีก อ๋อในนี้มันในในโค้งในนี้มันไม่มีเส้น นึกว่ามีเส้น ตอนนี้รถค่อนข้างเยอะครับ แต่ต้องบอกว่าประโยชน์ของมันนี่คือแบบทำงานใช้งานได้จริงนะพี่ๆ เราไม่ต้องกังวลเลย อ๋อลืม ลืมแจ้งตรงนี้ไปเวลา เวลาที่เราแบบปล่อยพวงมาลัยฟรีนานๆนะครับมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาที่ ตัวหน้าจอนะครับให้เราทำการเขย่าพวงมาลัยนิดนึงมันก็จะหายละเพราะว่ามันคิดว่าเราไม่ได้ควบคุมรถมันก็เลยเตือนเรานะครับ ไม่มีช่วงโค้งอ่ะให้ดูว่าพวงมาลัยมัน ไปของมันเองฮะควบคุม ระยะทางเอ้ยควบคุมตัวรถให้อยู่กลางเลนตลอดเวลา เนี่ยมีแจ้งเตือนขึ้นมาแล้ว ก็คืออันนี้เราไม่ได้ เราไม่ได้จับพวงมาลัยนะเป็นเวลานานมันเลยทำการเตือน ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้อันนี้ไปเลยอ่ะปล่อยให้มันเตือนแบบมากๆเลยรถมันจะชะลอความเร็วเอง อ่ะแล้วมันก็จะตัดระบบตัว Adaptive Cruise Control ออกไป ให้เรากลับมา control รถเองนะครับ เราแค่แบบเขาเรียกว่าเราแค่เขย่าพวงมาลัยให้ให้รถรู้สึกว่าเรายังอยู่ครับมันก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะกลับมาคุมคุมรถให้เรา แคบๆปะวะ ข้างหน้ามี มีการจอดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำการ ปล่อยให้ระบบมันทำงานเลยเดี๋ยวคอยดูว่ารถมันจะชะลอความเร็วจนรถหยุดนิ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องมาที่ตรงเรือนไมล์นิดนึงฮะ ด้านหน้ามีการจอดนะฮะ ไม่จอดแล้ว <laughs> ไหลต่อไหลต่อไหลต่อ มาข้างหน้าเป็นไฟแดงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานการชะลอความเร็วของเจ้า Adaptive Cruise Control กันนะครับว่ามันชะลอได้จริงไหม น่ากลัวไหมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่ๆดู ระยะเบรก อันนี้คือระบบมันเบรกอัตโนมัตินะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะชะลอจนรถจอดเลย อ่า นะฮะมันจะทำการเบรกจนรถหยุดสนิทเลย เราต้องออกขวา พอไปนะพอ พออยู่พออยู่ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการทำงานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ พี่ๆท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าสงสัย อ่าเจ้าเขาเรียกว่าอะไรสงสัยวิธีการทำงานของระบบไหนในตัวรถ Ford นะครับ สามารถทักหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้นะครับ เดี๋ยวปีโป้จะไปทำคลิปแนะนำวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกด Subscribe ช่องให้ปีโป้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ลูกค้าที่ใช้รถ Ford ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ